สวัสดีครับเถาตะเขียวเตี้ยวยังหนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับกลับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก้าพี่น้อง ครับมันนี่กับพาพี่พาน้องออกมาทงไฮทงหน้าครับว่าสิไปหน้านั่นแหละแต่ว่าเห็นระดับน้ำแล้วก็เลยสิอัปเดตสถานการณ์น้ำให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับ หลังจากออกเวียนออกการออกงานมาครับ ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่24นะครับ24กันยายนพ.ศ. 2567ครับ ปลายเดือนแล้วพี่น้อง นี่ครับ อากาศ ฟ้าก็ยังปิดอยู่ครับขี้ฟ้าก็ยังอยู่ต่ำคาดว่ามื้อนี้ก็น่าสิตกอีกครับ บ่ตกแห้งกับตกค่อยแล้วพี่น้องมื้อนี้กำลังสิตั้งเข้ามาครับ แต่ว่าเมฆขี้ฟ้านั่นก็ตั้งแต่มื้อวานนี่ครับบ่ทันได้เปิดดอก บ่ทันได้เห็นพระอาทิตย์หรือว่า ตะเวนเนาะครับ อันนี้สิเป็นเขาพ่อลุงครับเขาอยู่นี่ละอยู่ทงมอง ปีนี้น้ำบ่ทันท่วมจักเทือครับ แต่ว่าเที่ยวนี้ รู้สึกว่าสีแห้งก็เที่ยวเหมือนกันครับพายุลูกนี่พายุ ซูลิก นี่ครับพี่น้องขึ้นมาฮอด ใกล้สิขึ้นมาท่วมถนนแล้วครับ มือว่านมือก้อนนี่บ่ขึ้นมาป่านนี้เลยครับ พุ่นไฟอยู่พุ่น ไฟนี่ให้ว่าซ้ำกันแล้วครับน้ำบ่ตวนแล้วก็คือไหลมาเลยครับไหลมาเลย แต่ว่างหน้าไฟกับก้นไฟนี่สิซ้ำกันแล้วพี่น้อง ถ้าปริมาณฝน ยังตกต่อเนื่องก็คาดว่าน้ำสิเพิ่มขึ้นอยู่ครับตอนนี้น้ำเหนือกำลังลงมาหลายครับมื้อนี้ สะสมลงมาหลายแล้วหลังจากสะสมหลายมือ ไปสามที่สิพาไปเบื้องหมองสถานที่ก่อสร้าง ปกติทุกปีที่ใส่เส้นทางนี้ครับสัญจร ข้ามไปหน้าสามทิศ ครับท่วมสะดุ้งสะย่อของชาวบ้านหมดแล้ว นี่ครับสะดุ้ง ความต่างระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ ปริมาณฝนกับบ่เกินกันบ่ลื่นกันพี่น้อง ความต่างก็คือปีที่แล้วนะครับน้ำ เขาสิท่วมขึ้นมาทางถนนนี่เลยครับปีที่ผ่านมาสามทิศกะ ตอนที่สามทิศกำลังเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะครับมันก็ท่วมนี่ไปเลยครับขาวไปเลยครับ แล้วก็น้ำปีที่ผ่านมานั้นมาเร็วกว่าปีนี้ครับ เขาบ่ทันได้ยาวป่านนี้มันก็เลยเห็น บ่เห็นปลายเขานะครับน้ำมันท่วม เห็นแต่น้ำขาวครับท่วมขึ้นมาถนนนี่เลยครับปีที่ผ่านมา เพราะว่า มันยังเป็นสะพานไม้ครับสะพานนี่ยังเป็นสะพานไม้ บ่ทันได้รื้อออกสีเฮ็ดไม้เนาะครับ การระบายของน้ำหรือการไหลของน้ำนี่ มันอาจสิบ่สะดวกแล้วก็ซ่าเพราะว่าหม่องนี้มันสิเป็นโค้งหักศอกพี่น้องนี่โค้งหักศอกมานี่ มันสิเอื้อออกมานี่เลยครับมันสิล้นเอื้อออกมานี่เลย แต่ว่าปีนี้เพิ่น ขุดลอกออกเอาสะพานออกเพิ่นสิเฮ็ดใหม่ น้ำก็ระบายได้ดีแต่ว่า พี่น้องเมืองมันท่วมถนนฟังพุ่นแล้ว รถ ก็บ่สามารถที่ไปได้แล้วครับ ใกล้สิมิดแล้วครับมิดแล้วนี่มิดมอง ไอ้ ที่เพิ่นเทคางแล้วครับเทข้านเทคางแล้ว นี่มิดเลยครับเดี๋ยวสามทิศที่ผ้าขามไปฟังพุ่นอยู่ นั่นที่เป็นเถียงหน้านะครับเถียงหน้าที่สามทิศพาพี่น้อง ขามไปประจำนั่นละ นี่ครับทุกปีสะพานสีอยู่นี้ มันสิไปหันแล้วก็ การไหลการระบายของน้ำมันก็สิค่อนข้างสิบ่สะดวกเรามันสิบ่กว้างแบบนี้ครับเพราะว่าเพิ่นขุดออกแล้วก็น้ำมันได้สะน้ำตะลิงสะหยังมันก็เลยกว้างออกการระบายของน้ำมันก็เลยสิระบายได้เร็วแต่ว่ามันสิไปแคบทั้งพุ่นครับทางสิโลกไปหน้าสามทิศพุ่น มันก็เลยบ่ออกมานี่ปานใดก็ออกมาบ่หลายครับนี่ มองนี่มันเป็นโค้งหักศอกพี่น้อง นี่มันเอิงมานี่ครับมันสิหักศอกมองนี่เลย ก็คือสามทิศเคยบอกพี่บอกน้องไปหลายๆคลิปนั่นแหละครับ ห้วยนี่มันค่อนข้างสิตื้นสิเคินขึ้นแล้วก็ ไม้ไหลหรือว่าก่อไผ่นี่มันสิหัก สิตันทางน้ำไหลแล้วก็การ ที่ห้วยมันคดเคี้ยวเป็นสายไกลนี่ครับมัน การไหลของน้ำมันว่าสะดวกครับ ดีแน่ปีนี้มันบ่ ขึ้นมาน้ำถนนครับบ่คือปีกายปีกายนี่นักแห้งนี่พี่น้อง หนักเลยครับปีกายนี่หนักแห้งเลยน้ำท่วม ท่วมทงนี่ให้ขาวเลยครับนี่เขาเอิ้นธงมองครับธงตีนบ้านนี่ ธงไต่บ้านนี่ครับ นี่ธง ท่วมขาวเลยพี่น้องก็สีเฮ็ดน้ำกันอยู่ดอกผู้ใดที่เบื้องสามทิศ ที่เฮ็ดคลิปช่วงแรกๆนะครับปีที่ผ่านมา น้ำปีไก่มันกลับมาเร็วกว่าปีนี้คือสามทิศบอกไปนั่นแหละครับ นี่ครับสถานการณ์น้ำ ไปสามทิศที่ผ้าขามไปเบื้องฟางพุ่น ใส่ตรงก็คือสี พาพี่น้องไปยามบ่ได้ดอกน้ำท่วมครับ พี่ตาจำล้านกับกำลังเสียวไม่ไปสารคือมือจากสารไส้สารกระตา ไม่มันแม่งนี่แหละนี่บ่เบิ่งเตี่ย นี่เด้ไม่เป็นแม่งตัวนี้ นี่ครับอยู่ถนนอยู่หนทางที่ไปหน้านี่แหละเบิ่งพี่น้องเนี่ย ทุกมือเขาใส่เส้นนี้สัญจร ท่วมแล้วครับนี่ท่วมขึ้นมา นี่ก็คือลำห้วยครับขึ้นมาแล้ว เพราะว่าหมองนี้มันค่อนข้างที่ต่ำครับมันก็ท่วม ตามคิดว่าสิมา พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดมือแรกมันสิมาได้บ่นี่แต่ว่าบ่ทันได้มีเงียหรอกครับเว้าไว้ซื่อ แม่นหยังล่ะ ของคุณยาย ย่านพนะย่านน้ำท่านบอกสามทิศถามมา คุณยายไข่ สิไปหยังล่ะน้ำท่วมอ่ะ
เอ้ยไปซ่องมึง พวกน้องหน้านี่แหละ
ไปซ้อมเมืองหยังมันบ่ขึ้นฮอดพุ่นหนองน้ำ มาสิพายายไข่ข้ามน้ำกันรอย่าน นี่พี่น้องคือความต่าง กัน ก็คือ นี่ครับ ปกติน้ำ ในหน้าเขานี่ต้องไหลลงห้วยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้ำห้วยไหลเขาในหน้าเขาครับ เพราะว่าน้ำห้วยมันไหลกว่า ไหลเขาหนองหมองต้งหมองลีหมองต้อนเพิ่นนี่ครับ นี่พี่น้องมันไหลเขา น้ำไหลเขาหน้าเขาหน้าเขาบ่ได้ไหลออกเด้อครับ มาคุณยายไข่มา ผมบอกให้มันเปิดอยู่เดี๋ยวมันว่ามันไปเปิดบ่ทันผมก็บอกแล้วว่าพายุมันสิเข้าน้ำสิมามันไปเปิดบ่ทัน ถ้ามันเปิดไฟมันสิระบายเร็วกว่านี้อยู่อันทิศลาก็บ่ได้เปิดไฟพี่น้องสามทิศบอกมื้อนั้น เพราะว่าบอกแกยังมื้อแรงแกก็สิออกไปบ่ทันล่ะมันค่ำน้ำมันมากลางคืนครับ นี่พี่น้องเถียงหน้านี่มึงดู
ไปไหนเนาะบานนี่เนาะ
นาสิขาดเด้อครับเที่ยวนี่รถสิเที่ยวได้บ่บัดนี้เบิ่ง อันนี้เขาอยู่ฟังพุ่นครับเมื่อกี้ฟังพุ่น ถามมาแล้วนี่อันนี้ที่เป็นถนนนี่ หมองนี้ที่มันเซาะกัดเซาะที่ตะลิงมันพังครับหมองนี้บ่รู้มันพังเข้ามาฮอดไส เบิ่งป่าแล่นพี่น้องโอ้ยแต่มันยกสะดุ้งแท้ มันยกดีได้อยู่นี่
แต่กระดุ้งน้อยได้ยิ่งแล้ว
นี่ครับนี่ครับตะลิงฮอดนี้เดี๋ยว นี่ฮอดนี้ครับ ตะลิงมันพังมาฮอดนี้พี่น้องนี่
บาปราษฎรก็เนาะอยู่
มาคุณยายไข่มา <laughs> มึงยายไข่ยัน
ตกลงตะฟังหวยเฮ็ดจังไดจะบ่ตายนี่สิขึ้นได้บ่
อันตรายครับย่ามฟ้าย่ามฝนย่ามน้ำมากน้ำหลากแบบนี้สัตว์มีพิษครับหลาย สัตว์มีพิษหลายบ่ว่าสิเป็นงูเป็นตะขาบเป็นอีหยังกะย่าล่ะ ต้องระมัดระวังครับ นี่ ถ่วมป้าอ้อยประตูถ่วมป้าอ้อยแย่ท้องแล้ว ของสามทิศบ่ต้องพูดถึง เพราะว่าอยู่ ติดกับลำห้วยเลย ไส้กับถ่วมละคันที่พยายามก็คือสิได้มุดเอาพุ่นละบ่พยายามหรอกครับทิมมาหั่นละ เหลียวไปกับขาวครับของสามทิศหน้าสามทิศเบื้องถึงครับที่ฟ้าเริ่มตั้งเข้าไม่แล้วแย่ไข่สิไปจังไดนี่ โอ้ยป่าแม่คุณยาย
เพื่อนว่ามาไล่ออกป่าเนาะ
เดี๋ยวสิมาอยู่สามทิศสิไปกินข้าวสักก่อนต้องสิเอาอุปกรณ์ออกมา นี่ครับนี่ถนนน่ะเมืองพี่น้อง แต่ว่ามันบ่หนักเท่าทุกปีเลยยายไข่ ปีนี้ก็คือเทื่อแรกครับนี่เทื่อแรกของปีที่มันท่วมแบบนี้ครับ แต่ว่าทุกปีท่วมนักก็นี่ครับตั้งแต่มันเป็นสะพานใหม่คือสามทิศแจ้งไปละการระบายของน้ำหรือว่าการไหลของน้ำมันบ่สะดวก อย่าไปย่างน้ำริมมันสั่นแหมน้ำแม่งหมองขาวๆนี่แหม ปาดป่าพี่น้อง เป็นตะไม้ ไล่เอาอยู่ครับนี่ คือน้ำมันไหลน้ำล่ำห่วยบ่ท่านครับระบายบ่ท่าน เขาสีลัดมาน้ำทงให้ทงหน้าเลยครับห่วยมันเป็นใส่ไก่คือสามทิศ บอกพี่บอกน้องไปนั่นละ เมื่อกี้ มาทางพุ่นเนี่ยย้ายไข่สามทิศมาทางพุ่นเนี่ยมาทางอันบ่อแมนทางอันลัดไปบ้านน้องขามพุ่นแม่ทางพัฒนาการพุ่นแม่ พระเจ้ายกสะดุ้งหลายน้ำมันมาจากทางเทิงพุ่นแล้วครับทางบนข้างบนพุ่น เราสิไปเบื้องหน้าเราโคกน้องหน้าเรา พุ่นละหน้า อีตายะเฮาคุณพ่อสุริยะคุณแม่ไข่เฮาพุ่นละเพิ่นห่วง พืช ผักสวนเกษตรเพิ่นครับเทิงหมักสีดาเทิงหมัก ไว้หลายสิ่งหลายอย่างครับเพิ่นปลูกไว้ แต่ของเพิ่นมันสูงมันบ่ท่วมดอก ปลานั่นละสิออก นี่ครับพี่น้อง ปลากระตายนี่ฮอดนี่ละฮอดนี่ละฮอด โค้งนี่ละ ปลาตายครับ ปลาแล่นหลายพี่น้อง เขาสิมาใส่เบ็ดได้บ่ล่ะมื้อแลง ถ้าฝนมาตกกับน้ำก็สิลดลงอยู่ดอกแต่ว่าฝุ่นมันแหลมาอีกแล้วไปย่างไปฮอดโค้งจังไดก็ได้ย่างมาแล้ว พาพี่พาน้อง เบิ่งน้ำท่วมมื้อนี้ นี่น้ำยังใสแค่นี้หม่องนี้น้ำมันใสครับ ยังสี่ละเนี่ยบอกว่าอย่าเฝ้าตัดหญ้าครับ เนี่ยสามทิศอีกปัจจัยหนึ่งที่สามทิศเพราะท่านได้ตัดหญ้าครับก็คือว่า สามทิศคิดว่าฝนช่วงนี้มันสิแรงครับช่วงกันยาตุลานี่ ถ้าเขาตัดหญ้าจังซี่ ถ้าน้ำมันมากมันหลากมากถ่วมมากสิครับมันสิพัด เอาหญ้าเอาหยังไป คือว่าไปทับเขาทับหยังเขานะครับ ถ้ามันบ่ถ่วมก็ดีไปนี่คือโค้งครับโค้งที่เขาสัญจรทุกมือ นี่แหละครับมันกระท่วมฮอดนี่ละ ไปย่างกันไปเบิ้ง ไปเรื่อยๆมันขาวมาเหมือนเลยครับ เอารถมาบ่ได้สามทีกะสิพาพี่น้องย่างมาดอกไม้แรงครับถ้ามีเงี้ยนะครับถ้าฝนบ่ตกสิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดอยู่ ครับขยับมาใกล้ลำห้วยน้ำเขาสิเปลี่ยนสีครับสีขุ่น นี่ละ คลิปที่แล้วสามทีกับพาพี่น้องมาใส่ เบ็ดอยู่นี่ละ ไม้โลกล่างนะครับ ไม้ขางลำห้วย ตอนนี้น้ำท่วมแล้ว นี่แหละครับภัยธรรมชาติ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ อู้ย่อยมาแล้วพี่น้องฝนไป พาพี่พาน้องเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวมันสิเข้าบ้านบ่ทันครับ นี่นะครับบรรยากาศอัปเดตสถานการณ์น้ำ ผลพวงจากพายุ ซูลิกครับ กับสถานการณ์น้ำในลำห้วยแล้วกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำท่วมหน้าท่วมเขาครับ ของ บ้านสามทิดของอำเภอบุรัต จังหวัดขอนแก่นเนาะครับ ว่ามันเป็นจังไดสามทิดพาพี่พาน้องมาอัปเดตสถานการณ์น้ำเบิ้งครับบัดนี้พาพี่พาน้องเข้าบ้านแล้วครับกะเสียวไว้สำนีก้อนเดี๋ยวคลิปมันสิยาวครับฝนกะสิมาแล้วไปพี่น้องเข้าบ้านมันนี่ครับ ครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้สำนีก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ